สวัสดีครับ วันนี้เรามา จำลองการทำงานนะครับของ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเพื่อรับค่าเซ็นเซอร์นะครับ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้จะใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ Arduino Uno R3 นะครับตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์จะใช้ SR04 นะครับ SR04 2 ตัวนะครับ อันนี้จะเป็น wiring นะครับส่วน LED ตัวนี้จะ จำลองการทำงานของมอเตอร์ด้านซ้ายนะครับ ด้านนี้จะเป็น LED ตัวนี้จะจำลองการทำงานของมอเตอร์ด้านขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายนี้จะเป็น source code นะครับ source code นะครับ ซึ่งครูได้ ใส่คอมเมนต์ไว้ให้แทบทุกบรรทัดแล้วนะครับ ใส่คอมเมนต์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะแนบไว้ใน Classroom ให้นักเรียนได้ศึกษา นะครับ อันนี้ source code เนี่ยนะครับ เรามาจำลองการทำงานนะครับ simulate นะครับ กดที่ start simulate นะครับ ก็จะเห็นว่า serial monitor นะครับ แสดง ค่าระยะ ที่วัดของเซนเซอร์ SR04 ซึ่งเป็นอุลตราโซนิกทั้ง 2 ตัวนะครับ ซึ่งโปรแกรมแบบออนไลน์ตัวนี้สามารถ จำลอง ระยะได้นะครับครูจำลองระยะนะครับครูขีดขึ้นไปนะครับ จะเห็น LED ตัวนี้ติดสว่างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจำลองได้นะครับ ปรับ distance คือระยะนะครับปรับไปตอนนี้อยู่ที่ 235 เซนนะครับ จะเห็นว่า LED ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยติดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจำลองเป็นมอเตอร์นะครับจำลองนักเรียน นึกภาพนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ด้านซ้าย เซ็นเซอร์ด้านขวานะครับ มอเตอร์ด้านซ้าย มอเตอร์ด้านขวานะครับ เปรียบเสมือนหุ่นยนต์นะครับ เดินไปข้างหน้าตอนนี้นะครับ มอเตอร์ทั้งด้านซ้ายด้านขวาทำงานนะครับทีนี้ มาดูนะครับ ถ้าครูจะจำลอง เซ็นเซอร์ด้านซ้ายนี้นะครับ ตาม source code เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านซ้ายครูจำลองถ้า ค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 เนี่ยนะครับ ให้มอเตอร์ด้านขวานะครับ ด้าน right เนี่ยด้านขวาเนี่ยเป็น low นะครับ ก็คือดับนะครับ เดี๋ยวเราจำลองนะครับเซ็นเซอร์ด้านซ้ายนะ ลดระดับ ระยะลงมานะครับ200 196 เซนปึ๊บลงมาให้ต่ำกว่า 100 นะครับ ตอนนี้ เป็น 86 นะครับ สังเกต LED นะครับ LED ด้านขวามือซึ่ง จำลอง เป็นมอเตอร์นั่นเองนะครับ มอเตอร์ ก็จะหยุดทำงานนะครับ มอเตอร์ด้านขวาหยุดทำงาน นั่นหมายความว่า แต่มอเตอร์ด้านซ้ายยังทำงานอยู่ นั่นหมายความว่า หุ่นยนต์ของเราเนี่ยก็จะเลี้ยวนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายออกไป เอาโทษทีเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาหลบสิ่งกีดขวางนะครับ เลี้ยวขวาหลบสิ่งกีดขวาง ซึ่ง สิ่งกีดขวางเนี่ย ตาม source code ที่เราเขียนไว้เนี่ยระยะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 เซนนะครับ มันก็จะเลี้ยวขวาหลบนะครับ เลี้ยวขวาหลบสิ่งกีดขวางนะครับ เมื่อหลบสิ่งกีดขวางได้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ก็เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับ จะเห็นว่ามอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ มากกว่า 100 ตามเงื่อนไขที่เราเขียนไว้ใน source code นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงาน ทั้งสองฝั่ง หุ่นยนต์ก็จะวิ่งตรงไปนะครับ ทีนี้มาจำลองเซ็นเซอร์ด้านนี้ด้านขวามือบ้างนะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้ระยะอยู่ที่ 235 เซนนะครับ ตามเงื่อนไขครูเขียนไว้ถ้าเซ็นเซอร์ด้านขวาน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 นะครับ ก็จะให้มอเตอร์ด้านซ้ายเนี่ยหยุดทำงานนะครับ ลองเลื่อนสไลด์ดูนะครับ จำลองสถานการณ์ ระยะของเซ็นเซอร์นะครับ ด้านขวาเลื่อนลงมาปึ๊บ 200 นะครับ ลดลงมา 97 เห็นไหมครับ จะเห็นว่า LED หรือมอเตอร์ ด้านซ้ายเนี่ยหยุดนะครับ หุ่นยนต์ของเราเป็นไงครับ หุ่นยนต์ของเราก็จะ เลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายหลบสิ่งกีดขวาง ซึ่งมันเจอสิ่งกีดขวางด้านนี้เห็นไหมครับ น้อยกว่า 100 เซนเนี่ยตามเงื่อนไขตาม source code ที่เราเขียนไว้เนี่ยก็จะหลบสิ่งกีดขวางนะครับเพราะมอเตอร์ด้านนี้หยุดมอเตอร์ด้านนี้ทำงานอยู่ข้างเดียวก็จะเลี้ยวซ้ายหลบสิ่งกีดขวางพอหลบสิ่งกีดขวางเซ็นเซอร์ไม่เจอสิ่งกีดขวางตามเงื่อนไข แล้วมันก็จะตรงไป เห็นไหมครับ หุ่นยนต์ของเราก็จะตรงไป เสร็จแล้ว กรณีเจอสิ่งกีดขวาง ทั้งเซ็นเซอร์ด้านซ้ายและเซ็นเซอร์ด้านขวานะครับเจอสิ่งกีดขวางที่ระยะต่ำกว่า 100 เซนปุ๊บนะครับอันนี้เซ็นเซอร์ ด้านขวานะจำลองเซ็นเซอร์ด้านซ้ายต่ำปุ๊บเห็นไหมครับต่ำกว่า 100 จะเห็นว่า หุ่นยนต์เป็นไงครับ มอเตอร์เป็นไงทางด้านซ้ายด้านขวานี้หยุดนะครับหุ่นยนต์ก็จะหยุดอยู่กับที่นะครับทีนี้ เราสามารถเขียน source code ให้หุ่นยนต์ตัวนี้ ถอยหลังนะครับถอยหลังจะถอยไปทางซ้ายไปทางขวา หรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับ เพื่อที่จะหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้านะครับให้เรียนดีไซน์ source code ด้านล่างนี้นะครับ ให้เรียนไปศึกษานะ จะแก้ไขได้นักเรียนก็ต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับ มีส่วนหัวส่วน void setup ส่วน void loop นะครับ อยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ สำหรับคาบนี้ก็ให้นักเรียนไปลอง เข้าเว็บนะครับ wokwi.com นะครับ แล้วก็ ไปสร้าง ไปจำลอง Wiring แล้วก็ source code เนี่ยครูจะแนบไว้ให้ใน Classroom นะครับ ไปทดลองเล่นทดลองเขียนดูนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจและจะได้ apply ในส่วนที่ มันเจอเซ็นเซอร์ทั้งสองเนี่ยจะให้มันถอยหลังให้มันหลบสิ่งกีดขวางอย่างไรนะครับ สำหรับคาบนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ